สวัสดีค่ะ วันนี้สวนวราภรณ์จะพาทุกๆท่านมาปลูกฝรั่งกิมจูกันนะคะ นอกจากจำหน่ายกิ่งพันธุ์ฝรั่งแล้ว เรายังมีบริการคนงานปลูกให้ด้วยนะคะ หลังจากปลูกฝรั่งแล้ว ทางสวนก็ยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำจนกว่าลูกค้าจะดูแลเองได้ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจการปลูกฝรั่งสามารถติดตามเราได้ที่ เฟซบุ๊ก สวนฝรั่งกิมจูวราภรณ์ค่ะ สวนฝรั่งกิมจูบ้านแพ้ว ปลูกฝรั่งกิมจูปลอดสารมาตรฐานแก็บ สวัสดีค่ะ